อ่าเนี่ยนะครับผมอ่าวันนี้ก็จะพามาเปิดกรุที่เป็นลูกวัวนะครับซึ่งเป็นของน้าจิวที่อ่าบอกว่า breeder ตัวอย่างครับผมนี่นะครับผลงาน breeder ที่แท้จริงเป็นอย่างไรครับผม นี่คือวัวลูกคอกจากอ่าจิวเล็กแลนทั้งหมดเลยนะครับผมนี่แหละผลงานที่น้าจิว breed ออกมาตลอดระยะเวลา สิบห้าสิบหก ปีที่น้าจิวกล่าวมาครับผมนี่แหละผลงานครับผมที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยครับผม ว่าทำไมทางจิวเล็กแลนเนี่ยถึงมายืนยืนอยู่แถวหน้าของเมืองไทยนะครับผมเป็น ที่ที่ที่รู้จักของใครหลายๆคนนะครับผมนี่รวมถึงพ่อพันธุ์ไซส์ใหญ่เนี่ยครับผม นี่นะครับ อย่างพวกนี้เกิดจากข้อมูลที่เก็บรวบรวมแล้วก็ พัฒนามาตลอดระยะเวลา สิบห้าสิบหก ปีนะครับ ตัวใหญ่จริงๆครับผมนี่ นี่นะครับ ดูใกล้ๆนี่สุดยอดเลยครับใหญ่ทุกส่วนจริงๆครับผมเนี่ย ต้องมาดูตัวจริงแล้วครับนี่ อ่ะนี่นะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับน้าจิวกันครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นลูกของตัวไหนบ้างเกิดมายังไงนะครับ อ่าแล้วลูกแต่ละตัวที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเราแก้จุดจุดไหนของของแม่เขาบ้างแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวจะพามาดูมาชมกันครับ อ่า โอ้โหน้าจิวอลังการมากเลยครับตอนนี้ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็ออกมาอยู่กับงัวบ้าง
อ่า
หลังจากที่คุยเรื่องเล่า
ครับ
สตอรี่แล้วก็สมาคมนะครับ
ครับผม
พี่บุญชูเป็นไง
ครับ
พอได้ไหม
อิ่มเลยครับคลิปนี้เป็นคลิปที่อิ่มมากครับผมเกี่ยวกับวัวอิ่มเลยครับผม
อิ่มเลยเหรอ ยังไม่ได้กินอะไรกันเลย
<laughs> ชมวัวสวยๆก็อิ่มแล้วครับผมอ่าน้าจิวอันนี้คือบอกว่าแค่บางส่วนเองนะครับผมอ่า
ครับ จริงๆเราพัฒนาตั้งแต่สายแม่นะครับ
อืม
ก็บอกแล้วไงว่าเมื่อกี้เล่าตั้งแต่คลิปตอนต้น
ครับ
เริ่มต้นจากงัวแบรนด์ พี ซี Land เป็นแม่ต้นหลัก
อ่า
มีพันธุกรรม วี แปด อยู่ในตัวกับ เจ ดี Hatchin
อ่า
แล้วค่อยพัฒนาสายจนมาเป็นงัวแดง
อืม
แล้วก็แดงแล้วก็ขาวแดงขาวแดงขาวจนมีทั้งหมดประมาณนี้เสี้ยวหนึ่ง
ครับ เสี้ยวหนึ่ง
ก็ยังมีอยู่ที่ข้างหลังอีก
คือ คืออันนี้จากวัวอ่าสามตัวเมื่อสิบห้าสิบหกปีที่แล้ว
ที่เรื่องที่เรื่องเล่าตอนแรกว่าโกหกเมียว่าซื้อมาในราคาไม่กี่ตังค์
อ่า <laughs> เนี่ยแหละครับผล
บอกความจริงไม่ได้
<laughs> ผลผลิตมาถึงอ่าปัจจุบันนะครับผม
ใช่ทุกวันนี้ไฟเขียวหมดแล้ว <laughs> อยากจะให้พี่บุญชู
อ่า ครับตอนนี้ไฟเขียวแล้วครับผม ครับ
เห็นตัวเนี้ย
อ่า
ตัวเนี้ย ต้องมันมี story ก็คือมันเป็นลูกของนายเขาวง
โอ้
นะครับ
ครับ
เนี่ยตัวเนี้ยรหัสเก้าสามสี่นะครับนายเขาวง
อ่า
และคราวนี้แม่เขาคือแปดสองศูนย์ก็คือจิวเล็กแปดสองศูนย์
อืม
จิวเล็กแปดสองศูนย์ก็เป็นลูกของอ่าหนึ่งเจ็ดสี่
ครับ
นะครับคือสายอ่ะมันถูกสร้างมาสร้างมาจิวเล็กจิวเล็กจิวเล็ก
อ่าอ่า ครับ
จนได้พ่อเขาวงที่เป็นของจิวเล็กอีก
อ่า
ก็มาเป็นตัวนี้แล้วมีลักษณะที่ถูกต้อง standard ด้วยแข้งขาข้อขาที่สมบูรณ์
ครับ ครับ
ข้อที่หนึ่งนะครับมีชีทที่กระชับ
อ่า
มีความลึกลงมาถึงเกาะกล้ามเนื้อตรงนี้
ครับ
มี
มันท้าย
กล้ามเนื้อที่ฝั่งนี้นี่ขนาดเขายังเล็กๆนะ
ครับกล้ามเนื้อออกเห็นเห็นชัดเจนเลยครับผม
นะครับมีโคนหางที่สุด
ครับ
มีแผ่นหลังที่ใหญ่
อ่า
นี่พี่แล้วหลังไม่แอน
อ่า
นะครับนะครับถ้าเขายืนสวยๆนี่จะไม่แอนเลย
ครับ หลังตรงเลย
นะครับมีตะโหนกตรงกับขาหน้าอันนี้พอดีเขายืนบิดอยู่ด้วยความเล็กของเขาแค่เดือนกว่า
ครับ อ่า ครับผม
นะครับเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวมีข้อเท้าหน้าที่ตรงเป็นตะเกียบคู่หน้าเลย
ครับ
นะครับมีวงคอที่สวยงามนะครับ
อ่า
เนี่ยนี่คือเหตุผลของการบีด
ครับ
และอัตราแรกการเจริญเติบโตเขาวันละโลสองขีดตอนนี้ขนาดเขาอยู่ในนมนะ
อืม ครับ
เดี๋ยวถ้าเขาเอาออกนมเมื่อไหร่เขาก็จะโตอีกแบบหนึ่ง
เอา
หลังจากที่เขาได้อาหาร
โดนอาหารเข้าไปอีก
ใช่
ครับ
นี่นี่คือสิ่งที่เราสร้างขึ้น
ครับ
มีเมล็ดพันธุ์เป็นของตัวเองนะครับและถูก
อ๋อ
standard
ครับ
นะถูกหลักมาตรฐานในการ breed งัว
ครับ
นะครับตัวนี้เจอกันในสนามแน่นอนพี่น้องได้เล่นกันแน่
เจอ <laughs> จำไว้เลยครับผมนี่
ใช่ครับน้องลิซ่า
ชื่อลิซ่าเลยครับโอ้
ใช่น้องลิซ่าครับ
น้องลิซ่ากำลังดังเลยช่วงนี้ครับผม
ใช่ครับเป็นลูกของ เจ แอล ทู แปดสองศูนย์กับพ่อเป็นนายเขาวงเก้าสามสี่
เก้าสามสี่ อ่านี่นะครับ
นะครับ
อันนี้จับตาไว้ให้ดีๆเลยนะครับผม
สองสาย
มีสนามประกวดเมื่อไหร่น้องลิซ่า อ่า ไปปรากฏตัวให้ทุกๆท่านสายวัวสวยๆได้ชมแน่นอนครับผมจำไว้เลย
เราคงจะเล่าทั้งหมดทุกตัวไม่ไหว
ไม่ได้
เล่าเดี๋ยวขอเล่าแถมอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ปล่อยก่อน
<laughs> อ่า ครับผม
เราจะได้เห็นตัวที่สอง
เห็นนะครับ
เดี๋ยวให้ลิซ่าเขาไปวิ่งเล่นก่อนลิซ่าเพิ่งทำเขา
ครับ
โอเคเห็นไหมเนี่ยดูข้อเท้าที่เขาเดินเนี่ยเห็นไหมข้อเท้าสวยงามมากอย่างที่ผมเคยเล่าว่าถ้ามีข้อเท้าที่ดีเขาก็จะยืนได้
อ่า อ่า ครับ
รับน้ำหนักได้มากตัวที่สองเป็นลูกของนายวินเนอร์
อืม
นายวินเนอร์ก็คือจิวเล็กรหัสเก้าห้าเก้านะครับตัวนี้มีอายุสามเดือนกว่า
ครับ ครับ
นะครับจุดเด่นของเขาเลยตอนนี้ก็คือมัดกล้ามเนื้อกับโครงสร้างที่ดีนะครับข้อเท้าที่ดีมีเหลี่ยมตัวที่
อ่า
smooth เลยนะ
ครับ
แล้วมีชีทที่สวยงามมากนะครับมีไข่ที่ดำด้วยนะเห็นนะ
ครับ ดำมุดนะครับผม
อ่ามีข้อเท้าดีเป๊ะหมดแล้วอีกเรื่องหนึ่งเลยนะนี่พี่แถมเลยคือแนวหลังโคนหางสุด
ครับ
นี่คือสิ่งที่ดีของเขาไง
อืม
เขามีองค์รวมที่ดีเลย
ครับ
ถือว่าหล่อ
ถือว่าหล่อเลย
นี่เป็นลูกตัวแรกของเขาด้วยนะตัวหลังๆมาก็น่าจะไม่มีปัญหา
อันนี้คือลูกตัวแรกของอ่าวินเนอร์ครับผม
ของนายวินเนอร์นะครับ ตัวนั้นก็เป็นลูกตัวแรกของนายไอ้นายเขาวง
ดู ครับผม ดูตำแหน่ง
แต่ตัวนี้เป็นตัวผู้
ครับดูตำแหน่งตะหนอกตรงดิกแล้วก็โน้มมาข้างหลังสวยมากเลยครับตัวนี้
ใช่ครับงัวตัวนี้สวยครับ
ตรงเลย ครับผม
คือจริงๆมันเป็นความภูมิใจของคนที่บีดงัวนะ
อืม
พี่บุญชู ถ้าเราบีดงัวสำเร็จเนี่ยต่อไปมันก็ทำงานง่าย
ครับ
ทำให้เรามีแม่บล็อกพ่อบล็อกอ่ามีแม่บล็อกเป็นของตัวเอง
ครับ
แล้วพอเราสร้างพ่อพันธุ์ของตัวเองได้ที่มีการยอมรับ ผมบอกได้เลยว่า เราก็ถือว่าเราก็ได้สำเร็จแล้ว
ครับ
ไม่ต้องซื้อข้างนอกมาก
อ่า
คือก็เราต้องค่อยๆสร้างขึ้นมาบ้าง
ครับผม
ผมถึงอยากจะให้ คนที่เลี้ยงงัวมือใหม่นะตระหนักเรื่องถึงการสร้างเมล็ดพันธุ์ของตัวเองด้วย
อ่า
ถูกไหมครับ
ครับผม
อืม
นั่นนะจิวจะแต่เน้นย้ำคำว่าเมล็ดพันธุ์นะครับผมอ่านะเมล็ดพันธุ์ในที่นี้หมายถึง
ใช่ เหมือนเราเป็นเกษตรอ่ะพี่
อ่า
วันนี้ พี่เพาะกล้าอะไรของพี่ว่าพี่ไม่เก็บเมล็ดพันธุ์ของพี่ไปต่อ
ต่ออ่า
พี่ต้องไปซื้อเขาตลอดไหวไหมคำถาม
ครับ อ่า
ถ้าวันข้างหน้าเขาไม่ขายเมล็ดพันธุ์ให้พี่จะเป็นเกษตรกรต่อได้ไหม
ครับนี่จบ
จบ ถูกต้องผมกำลังจะบอกว่าคุณต้องรักษาเมล็ดพันธุ์ของคุณ
ครับ ครับ
นะครับ
นี่
เพื่อจะไปต่อ
ต่อยอดมาเลยจนเป็นแบรนด์ของตัวเองที่เสถียรเลยนะครับผมตอนนี้นี่
ใช่ครับ
นี่ เดี๋ยวพาเดิน อย่างพวกนี้แหละครับนะจิวอายุประมาณกี่เดือนแล้วครับพวกนี้ เนี่ยอย่างตัวแดงสองตัวเนี่ย
พวกนี้ก็เพิ่งหย่านมขึ้นมาหกเดือนประมาณหกเดือน
เหรอ อืม
ประมาณหกเดือนไล่ขึ้นไปนะครับ
ครับ ครับ
ตัวของผมเนี่ยงัวผมจะตีแบรนด์น่ะ ตอนที่แปดเดือนพวกนี้ยังไม่มีแบรนด์ก็แสดงว่ายังไม่ถึง
แปดเดือนค่อยตี อ๋อ
นะครับนี่ยังไม่ถึงเลย
ครับ
นี่ยังไม่ถึงแปดเดือนนะ
ครับ
อ่า
จะสังเกต
ตัวนี้ก็พวกนี้อยู่ประมาณหกเจ็ดเนี่ยพวกนี้ขึ้นเจ็ดละนี่นี่ขึ้นแปดละนี่ตัวนี้
ตัวนี้แปดแล้วเดนตีก็
อ่าแปดขึ้นเก้า
เนี่ยนะครับแบรนด์ของ
อ่าเพิ่งตี
เจ แอล ทู นะครับผม
ใช่ ตัวนี้ก็มีเจ้าของนะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาขอซื้อแบ่งไปแล้ว แต่ฝากเลี้ยงอยู่
แบ่ง แบ่งไปในค่าตัวเท่าไหร่ครับถามได้ไหม
อ่าสามกว่า
สามกว่าๆนะครับผม
ตัวนี้สามกว่า
เดี๋ยวผมอยากจะให้ดูตัวนี้ครับดูท้ายมันนะครับตัวนี้
อ่าโอเคได้ได้
อ่าเพราะว่าสะดุดสะดุดตาแล้วเกินวัวเทาตัวนี้ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกของโบโกต้า
ครับผม
นะครับตัวนี้เป็นลูกของโบโกต้าเลย
อืม ครับ
แม่เขาเป็นสายคารู
อ๋อ
นะครับสายคารูบวก วี แปด
ครับ
นะครับตัวนี้สุดยอด
สุดยอด
อัตราแลกเนื้อเข้ามาดี
ครับ
นะครับ
อ่า อันนี้อ่ามี
โอ้โอ้เดี๋ยวนะขอโทษผิด
ครับ
ตัวนี้เป็นงัวของน้องชาย
อืม
เค ดับเบิลยู
ครับ
หรืออู๊ดคลังเกษตรอยู่ที่อำเภออากาศอำนวย
อืม
เมื่อกี้ผมจำสลับกันกับตัวนู้น
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกของ Noble
โอ้
นะครับ ส่วนแม่เป็นแบรนด์ของสายโชควาสนาฟาร์มหรือซูเปอร์เอ็กซ์นั่นแหละนะครับ
ครับ ครับผม
ตัวนี้ส่งมาส่งมาฝึกเพื่อจะเดินสายในประกวด นะครับ
อาจจะเห็นในสนามนะครับผม
ใช่ตัวที่ผมพูดเมื่อกี้ลูกของโบโกต้านี่คือตัวนี้
ตัวนี้
อ่าผมพูดผิดเพราะสีเหมือนกัน
อ๋อมันมันเหมือนกันเลย
ใช่เพราะผมเห็นตูดแล้วถึงจะเข้าใจถึงแบรนด์แล้ว
อ่าอ่า เหมือนกันกับตัว
เออผมยังว่าอยู่งัวผมโตเร็วเกินไปบ้าง ตัวนี้ยังไม่ได้ตีเบอร์
ครับ อ่า
ตัวนี้เป็นลูกของอ่าสายแม่เป็นคารู
อืม
สายพ่อเป็นโบโกต้านะครับ
ครับ อย่างปัจจุบันวัวของนายจิวยังยังเปิดแบ่งอยู่ป่ะครับ
ก็มีนะ
ก็มีบ้าง
แต่ส่วนใหญ่เราชอบแบบลูกค้าแบบ walk in มาหา
เข้ามาเลย
ใช่เข้ามาเลยแล้วนัดผมว่าจะมาแล้วมาพูดคุยกัน
อ่า
คือเรา งัวมันโตทุกวันพี่บุญชู
ครับ
โตทุกวันจนเราไม่มีเวลาไปถ่ายภาพอัปเดตให้
อืมอืม
แล้วบอกว่าขอดูภาพก่อนแล้วจะมา
อืม
เออ จริงๆตามหลักการคนอยากจะมาเขาก็อยากจะดูก่อนอย่างนั้นแหละครับ
อืม
แต่เราคนทำฟาร์มบางทีเวลาเราก็ไม่พอเราก็เลยอยากจะบอกท่านที่ใจรักแล้วมาแล้วมาดูเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วมาคุยกันมีอะไรคุยกันปรึกษากันอ่ามีงบอะไรยังไงเท่าไหร่เพราะราคาตัวงัวมันลดหลั่งไปไม่ได้มันก็จะมีมาตรฐานของมันอยู่
อ๋อ ครับ ครับผม
นะครับพี่บุญชู
มา
ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกของเบอร์แคสสามสามหกนะครับ
โอ้ดูวัวแต่ละตัวครับผม
ใช่ตัวนี้อายุสิบ สิบหกเดือนกว่าหนาวนี้จะผสมแล้ว
ครับเอาเป็นสัตว์แล้วนะครับผม
นะครับ ใช่ อ่ายังไม่เป็นสัตว์แต่หนาวเนี้ยเจอแน่
อ๋อ
เพราะส่วนใหญ่แล้วผมอะจะรอความสมบูรณ์พันธุ์ให้ขึ้นถึงประมาณยี่สิบเดือน
ครับ อืม
เพราะว่าเวลาเขาตั้งท้องแม่เขาจะไม่ทรุด
อ๋อจะให้ยี่สิบเดือน
ใช่ทอมท้องเร็วเกินไปไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดี
โอ้
ควรจะให้เขาเต็ม body score เขาก่อน
อ่า ครับ
เพราะถ้าเขาท้องเร็วพี่บุญชูอันนี้อันนี้เป็นเกร็ดเลยนะเป็นเกร็ดความรู้
เอาเกร็ดความรู้เลยนะครับผม
ถ้าเขาท้องเร็ว เขาสัญชาตญาณแม่จะไปดูแลลูก
อืม
แล้วไม่ยอมดูแลตัวเองก็คือไม่โต
ครับ
แม่ไม่โตแล้วท้องท้องก่อนคลอดก่อนพอลูกออกมายืนกับแม่แม่เล็ก
อืม
แล้วค่อยไปยื่นเอาลูกสองลูกสามแต่ถ้าเราใจเย็นหน่อย
อืม โอ้ ครับ
ให้มันเต็ม แล้วค่อยตั้งท้องแล้วเติมอาหารให้เต็มไปด้วย แม่มันจะคงใหญ่ไว้จริงๆแม่มันพันธุกรรมที่ส่งมาไม่เล็กแต่มันอยู่ที่เราการดูแล
ครับ โอ้อันนี้
ถ้าเราดูแลไม่ถึง
ครับ
เล็ก
อันนี้ถือว่าเกร็ดสาระความรู้สำคัญเลยนะครับผมสำหรับเกษตรกร
ใช่ ใช่เติมไปพี่
อ่า
แล้วสังเกตถ้าแกมองจิกข้อเท้างัวผมเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป๊ะนะครับ เป๊ะเวอร์เลย
นี่นะครับ จุดรับน้ำหนักนี่ก็เป็นจุดที่สำคัญอย่างที่น้าจิวบอกไปเลยนะครับผม
อ่า ใช่ครับไม่งั้นเขาจะไม่กินแล้วจะไม่โตต่อ
นี่ ไม่อ่า
อ่าถ้าข้อเท้าไม่เจ๋ง
นี่นะครับ
นะครับข้อเท้าต้องดีด้วย
นี่
นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของค่าย ดับเบิลยู เรด ที่อยู่สารคาม
โอ้ ครับ
มาฝากไว้กับเราแล้วก็ ทำเตรียมทำเข้าสู่สนามประกวด
อืม
ปัญหาคือนัทยิวถ่ายคลิปลงในใน Facebook ไป
ครับ
แล้วเขาเอาไปโชว์
อ่ะ
มีคนมาขอซื้อ
<laughs>
แล้วก็กลายเป็นว่าน้องก็เลยตัดสินใจขายแบ่งไป
โอ้
ในราคา เก้าแสน บาท
นี่แหละครับ
นะครับ
ก็คืออย่างที่บอกนะครับ เก้าแสน ก็คือดูดู อ่า ลักษณะของวัวครับ คือมันขายได้ตัวของมันเองจริงๆครับ
ใช่ใช่ครับมันมันสวยมากครับ
ตัวนี้ นี่ ครับ ก็คือกระบวนกว่าจะมาถึงจุดนี้ครับ อย่างที่น้าจิวคุยมากระบวนการมันเราเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆครับ กว่าจะมาเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่เขามีมีมี story พ่อแม่เขา
ครับ
นะครับ
นี่
ก็ไม่ใช่ธรรมดา
นี่นะครับ เด็ดๆทั้งนั้นครับผม
ตัวนี้ก็เป็นเป็น แม่เขาเป็น เจ แอล ทู แปดสามศูนย์
อืม
ก็จะเป็นลูกที่เกิดจากต้นพันธุ์เรา
ครับ
แล้วไปอยู่กับแบรนด์มายาฟาร์ม
อืม
มายาฟาร์ม breed ลูกออกมาเอ็กซเรย์แปดสองห้าจนมาเป็นตัวของเขาปัจจุบันแล้วก็ขายต่อให้น้องอีกคนหนึ่งชื่อน้องวันอยู่ที่อำนาจเจริญ
ครับ
และน้องวันเนี่ยแกก็ฝากไว้เดินสนามประกวด นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายในการดูแลก็ทำให้เพราะว่าเราถือว่าเป็นพี่น้องเลี้ยงวัวด้วยกัน มันมีเรื่องราว
ครับผม
นะครับ
มี story ทุกตัวเลยครับผม
ใช่มีโด
อ่า
ตัวนี้ก็เป็นลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้าเหมือนกัน
โอ้โห
เป็นงัวโครงสร้างดีนะครับไม่แพ้เลยตัวนั้น
ครับผม
กล้ามเนื้อมัดกล้ามเนื้อชัดเจน
ครับ
และเป็นงัวสาวอายุเพิ่งจะเดี๋ยวเกิดเดือนมีนามีนาบวกอีกเบิกอีกเจ็ด ตอนนี้ก็สิบเก้าเดือน สิบเก้าเดือนเต็ม
โอ้ นี่นะครับ
สิบ สิบเก้าเดือนเต็มวันนี้
วันนี้เลยพอดี <laughs>
โอเค นะครับสิบเก้าเดือนเต็ม
นี่นะครับผม
ยาวครับตัวนี้ได้ยาวมากและดูชีสกระชับ
ครับผม
อ่าชีสกระชับนะครับ
นี่นะครับความสวยงามนะครับผมเต็มอิ่มเลยคลิปนี้นะครับ
ใช่ ส่วนตัวถัดมาก็จะเป็นงัวอุ้มท้องของลูกค้า
อ๋อเหรอ
จริงๆตัวตัวนี้ต้องอยู่ในแปลงหญ้าแต่วันนี้คือเอาขึ้นมาเพื่อจะ
อ๋อ
ให้เขาอะรู้สึกว่าสมบูรณ์ขึ้นก่อนส่ง
ครับ
นะครับให้ดูเนื้อตัวดีขึ้นหน่อยเพราะงัวอยู่ในแปลงหญ้าก็จะเนื้อตัวก็อาจจะดูไม่ค่อยสบายตา
อืม ครับ
นะครับ
โอ้ตัวใหญ่เลยนะครับนี่ไซส์ใหญ่
แต่เราข้ามตัดมาทางนี้เลยดีกว่าพี่ข้ามมาเลย
มาดูอ่า นี่นะครับ
นี่ก็ประมาณงัวท้อง
ดู ดูแต่ละตัวนะครับผมเด็ดๆทั้งนั้นครับ
ตัวเมีย พอตัดมาตรงนี้ก็จะเป็น นายเขาวงกับนายวินเนอร์เลยนะครับ
นี่แหละครับเขาวงกับวินเนอร์ครับผม
ใช่อันนี้ก็จะเป็นพี่น้องดูโอคู่ดูโอกัน
อ่า
เขาวงก็จะเป็นสายอาปาเช่
ครับ
สายอาปาเช่แล้วแม่เขาก็จะเป็นสายซูว่า
อ่า
อ่าที่สร้าง Data Pack
ครับ
นะครับแล้วก็มาสร้างแม่
ครับ
ที่เป็น พี ซี หนึ่งห้าห้า ทับหนึ่งแล้วออกมาเป็นเขาวง
อ่า
ที่มีลักษณะเด่นก็คือยาว
ครับ
หนาเท้าทรงพลัง
อ่า
อ่านี่คือกิมมิคเขา
นะครับผม
นะครับไข่ดำปีลึงลึงสวยงามมาก
ตัวใหญ่มากครับดูใกล้ๆตัวใหญ่มากๆเลยนะครับตัวนี้
ใช่ นายเขาวงน้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งพัน กับอีกสี่สิบห้ากิโล
โอ้โหหนัก
ที่ชั่งเมื่อประมาณสัก เจ็ดวันที่แล้ว
เจ็ดวันที่แล้ว
ที่ออกรายการเอาเอาออกออกถ่ายทอดสดไป
โอ้
ที่เล่นเกมกัน
ครับผม <laughs> นะครับ
อ่าตกใจเป็นที่ฮือฮาเลยใหญ่จริง
ตันกว่ามันใหญ่จริงๆครับดูใกล้ๆตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ใหญ่ครับ
นี่ นี่นะครับ
อยากให้พี่ดูแผ่นหลังเขา
ครับ มันดูหน้า
ครับ ไม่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 ดุครับพี่ปีนได้เลยครับ
หน้าอกกว้างมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูแผ่นหลัง
เขาอยู่นี่ พี่ดูข้อเท้าเขาเลยข้อเท้าที่ผมพูดว่าเท้าทรงพลังดูขาหน้าเขาตรงเป็นตะเกียบเลย
ขาใหญ่มากครับผมตัว
ข้อเท้า
ขนาดขาย่านขา
ข้อเท้าอย่างนี้พี่พี่อ่าตรงอย่างนี้ไม่พอพี่ต้องมาดูด้านหน้านี่อีกเห็นไหม
นี่ อ่า อ่านี่นะครับ
เขาจะตรงอย่างเงี้ย
ตะเกียบตะเกียบคู่ใช่ไหม
อ่า ใช่เขาจะสวยงามมากพี่อันนี้คือข้อเท้าที่แข็งแรง
ครับ
นะครับ
นี่นะครับ
เขาจะแบกน้ำหนักได้ไม่งั้นเขาอยู่อยู่ไม่ได้เป็นตันครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะ
ถ้าเท้าไม่แข็ง
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูมุมสูงแผ่นหลังครับผม
ดูแผ่นหลังเลย อ่า
ใหญ่มากครับตัวนี้
เนี่ย เห็นนะแผ่นหลังประมาณ เกือบห้าสิบเซนน่ะ
ครับ กว้างมากๆเลยครับ
ใช่ไม้บรรทัดสองอันเนี่ยวางเกือบหมดอ่ะ นะ
ครับ
นี่คือเขาวง
ตัวใหญ่จริงครับตัวนี้มาดูใกล้ๆเลยครับผม ใหญ่มากครับตัวนี้
ยาวด้วย
ใหญ่ยาวเลยครับผม
ใหญ่ยาวเท้าทรงพลัง
ใหญ่ดูนะครับ
ตามคอนเซปต์ ตัวถัดไปก็เป็นนายวินเนอร์
ไปดูวินเนอร์นะครับผม
อ่าวินเนอร์ก็สวยงามมาก อ่ามี side profile ที่สุดยอด เดี๋ยวต้องเอาเขาวงออกก่อน
อ่ะ
เอาเขาวงออกให้หน่อย
นี่นะครับดูนะครับ วันนี้เอา
อ่าเดี๋ยวเราพูดอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะแล้วถ้าพูดทั้งหมดเลยคงจะยาวเกินไปเดี๋ยวพี่น้องเบื่อ
อ่า ครับผม
เดี๋ยวไม่มีอะไรบังไว้พี่น้องมาดูเออบอกดูนี่หมดแล้วไม่มาแล้วมามาจิวเล็กทำไม
ชมแบบ ครับผม
เออดูหมดไปแล้วเนาะเออ
นี่นะครับ ถ้ามาที่จิวเล็กแล้วนี่อ่านอกจากจะได้ชมวัวสวยๆนะครับท่านก็จะได้รับสาระความรู้แรงบันดาลใจนะครับผม
อืม
<laughs> ดีไม่ดีใครมาแล้วเนี่ยผมว่าอ่าอนาคตทำฟาร์มประสบความสำเร็จแน่นอนครับ อ่า
ก็เราพร้อมยินดีที่เป็นที่ปรึกษาให้นะครับย้อนแสงไหมพี่
ครับ ย้อนแสงนิดนึงครับผม
ย้อนไหม
อ่า
ช่วยไม่ได้เนาะเราอยู่ใต้พระอาทิตย์
อ่าไม่เป็นไรครับเอาชัดอยู่
ต้นมะพร้าวยังไม่ใหญ่
อ่า <laughs> อ่าครับผม
<laughs> ถ้าใหญ่ได้แบ่งลูกเลย
อ่า
อันนี้เป็นลูกของทูบาดอร์เก้าสามสาม
ครับ
แล้วตัวนี้มีตำแหน่งถึง grand champion แล้วก็แชมป์อื่นๆอีกมากมาย
โอ้ ครับ
นะครับเมื่อกี้ก็ลืมพูดถึงเขาวงก็มีแชมป์เยอะเหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไร
ครับ
คือ ตัวนี้ลักษณะเด่นของเขาเลยเนี่ยมีโคนหางที่สุดนะครับ
อ่า
สุดเลยมีแนวสันหลังที่เหมือนแปรงลบกระดานเลย
ครับ
นะครับมีความลึกมีไข่ดำนะครับมีข้อเท้าแข็งแรง เม็ดสีชัดเจน นะครับ มีตะโหนกที่ใหญ่ชัดเจน
ครับใหญ่มากครับนี่
ใช่แล้วก็มีอัตราแลกเนื้อที่ดีด้วยนะส่งลูกที่ว่าโตวันละโลสองอ่ะ
อ๋อ
เหมือนกับนายเขาวงเลยสองตัวนี้เท่ากันเลย
ครับ อัตราครับ
โต วันละ หนึ่งจุดสอง
ครับ
นะครับ
อืม
แม่เขาก็เป็น จิวเล็กแปดสี่สาม
ครับ
เป็นสายคารูแมนโซ
ครับ
ตัวนี้มีมีสายเลือดคารูแมนโซด้วยนะ
อืม
เขาถึงเขาถึงมีลักษณะที่ดี เพราะงัวที่พูดมาคือเป็นงัว ตระกูลพันธุกรรมดีๆทั้งนั้น
นี่
แชมป์เยอะตัวนี้ แล้วก็ยอดขายน้ำเชื้อเนี่ย บอกเลยว่า
ครับ
รีดไม่ทันตอนนี้
โอ้
รีดไม่ทันขายก็ไม่เป็นไรครับก็รอกันนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้า
อ่ะเนี่ยนะครับผม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มก็ผมยินดีนะครับก็ยังไงก็ทักมาก่อนหรือยังไงก็ มีข้อมูลก็โทรหรือ inbox หรือเพจช่องจิวเล็กก็ได้นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับเดี๋ยวผมฝากพี่บุญชูไปด้วย
ครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้หน้าจอเลยนะครับผม
นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่บุญชูนะครับที่อุตส่าห์นำเรื่องราวของเราไปเสนอในช่องของพี่บุญชูนะครับ
ครับผมอ่ะยังไงคลิปนี้นะครับผมก็เก็บสาระความรู้แรงบันดาลใจไปแบบเต็มอิ่มเลยนะครับผมแล้วก็พร้อมกับชมวัวสวยๆงามๆนะครับผมจากจิวเล็กแลนด์ ไปแบบเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรทั้งมือเก่ามือใหม่นะครับจะได้เห็นแนวทางวิสัยทัศน์ของทางจิวเล็กนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับจาก ผู้ที่ มีความรู้เรื่องวัวเป็นศูนย์นะครับผมจากวัวสามตัวเมื่อ สิบห้าสิบหก ปีที่แล้วปัจจุบันเป็นแบบนี้แล้วก็มีชื่อเสียงมาอยู่ในแถวหน้าของเมืองไทยอย่างที่บอกไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทางน้าจิวนะครับที่ให้โอกาสบุญชูนะครับผมมาเล่าเรื่องราว story ที่ความเป็นไปเป็นมาให้ สู่พี่น้องเกษตรกรได้รับฟังนะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับขอขอบคุณน้าจิวมากครับสวัสดีครับ